แนวคิดทางจิตวิทยามีบทบาทสำคัญมาก ในการเปลี่ยนชีวิตของคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีไม่ใช่แค่ทักษะทางธุรกิจ หรือโอกาสที่ได้รับเท่านั้น แต่วิธีคิดและทัศนคติต่างหากที่เป็นแก่นสำคัญของความมั่งคั่งระยะยาวต่อไปนี้คือสามจิตวิทยาสำคัญ ที่สามารถเปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นเศรษฐีได้จริง หนึ่ง จิตวิทยาแห่งความอุดมสมบูรณ์แนวคิด คนธรรมดามักมองว่าโอกาสมีจำกัด แต่เศรษฐีมองว่าโลกเต็มไปด้วยโอกาส ความแตกต่างนี้คือแกนสำคัญของความสำเร็จ คนที่มี mindset แบบอุดมสมบูรณ์จะไม่กลัวการแข่งขัน ไม่อิจฉาความสำเร็จของคนอื่น และมองวิกฤตเป็นโอกาสในการเติบโต ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ เมื่อเจอปัญหาเรื่องเงินคนทั่วไป อาจตัดรายจ่ายแต่คนที่มีความคิดแบบอุดมสมบูรณ์ จะมองหาโอกาสเพิ่มรายได้ แทนที่จะกลัวล้มเหลวพวกเขาใช้ความล้มเหลวเป็นต้นทุนแห่งประสบการณ์ จิตวิทยาแห่งความอุดมสมบูรณ์ คือความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้หมายถึงแค่เงินทองหรือทรัพย์สิน แต่คือวิธีคิดว่าโลกนี้มีมากพอสำหรับทุกคนเป็นความเชื่อว่าความสำเร็จโอกาสความรักหรือทรัพยากรใดๆ ไม่ได้มีจำกัดไม่ได้มีไว้สำหรับแค่คนบางกลุ่มแต่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ถ้าคุณเชื่อว่าคุณควรค่าแก่การได้รับมันทำไมคนที่คิดแบบนี้ถึงรวย คนที่มี mindset กล้าเสี่ยงมากขึ้นเพราะไม่กลัวหมดโอกาส ไม่ขี้อิจฉาเพราะเชื่อว่าความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้ลดโอกาสของตัวเอง มองความล้มเหลวเป็นกระบวนการไม่ใช่จุดจบ พร้อมแบ่งปันเพราะไม่กลัวว่าจะขาด พวกเขาจะมีพฤติกรรมที่ดึงดูดโอกาสและคนเก่ง เข้ามาในชีวิตต่างจากคนที่คิดแบบขาดแคลนที่มักจะกลัวไม่กล้าและกอดทุกอย่างไว้แน่นจนไม่เติบโต สัญญาณของคนที่มี mindset ชื่นชมคนอื่นได้โดยไม่รู้สึกด้อยค่า ไม่เปรียบเทียบตัวเองเพื่อทำร้ายตัวเอง มองโลกในแง่บวกแม้เจออุปสรรค รู้ว่าทุกปัญหาคือบทเรียน กล้าให้ก่อนโดยไม่กลัวขาดทุน ให้ความรู้แชร์ไอเดียช่วยเหลือคนอื่น มีเป้าหมายระยะยาวและเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ ไม่เร่งผลลัพธ์แต่มั่นใจว่ากำลังเดินมาถูกทาง จะฝึก mindset ได้อย่างไร เริ่มจากเปลี่ยนคำพูด แทนที่จะพูดว่าทำไม่ได้ เปลี่ยนเป็นยังไม่รู้วิธีแต่จะเรียนรู้ ขอบคุณในสิ่งที่มีทุกวัน การฝึก gratitude จะทำให้รู้สึกว่า เรามีมากกว่าที่คิด อยู่กับคนที่คิดบวก พลังของสภาพแวดล้อมมีผลมากอย่าอยู่กับคนที่ดูดพลัง ลงทุนในตัวเอง การพัฒนาตัวเองคือการประกาศให้โลกรู้ว่า ฉันมีคุณค่าไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองเปรียบเทียบได้แต่อย่าใช้เป็นเหตุให้ลดคุณค่าตัวเอง สอง จิตวิทยาแห่งความเชื่อมั่นในตนเองแนวคิด เศรษฐีส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดมาพร้อมเงินทองแต่พวกเขาเชื่อว่า ตัวฉันสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ ความเชื่อในศักยภาพตัวเองนี้ไม่ใช่แค่ความมั่นใจแต่เป็นความมั่นใจที่มีพื้นฐานจากการลงมือทำจริง จิตวิทยาแห่งความเชื่อมั่นในตนเอง ความเชื่อมั่นว่าฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ ไม่ใช่แค่ความมั่นใจทั่วไป แต่เป็นความมั่นใจแบบเฉพาะเจาะจงในความสามารถของตนเองว่าจะ ลงมือทำทำสำเร็จและจัดการอุปสรรคได้ ซึ่งเป็นแนวคิดจากนักจิตวิทยาชื่อดัง แตกต่างจากความมั่นใจทั่วไปอย่างไร ความภาคภูมิใจในตนเองเศร้าคือมุมมองว่าตัวเองมีคุณค่าหรือไม่ ความมั่นใจในตนเองเศร้าความเชื่อว่าตนมีความสามารถทั่วไป เชื่อมั่นในการลงมือทำเศร้าความเชื่อว่าตนสามารถทำบางสิ่งสำเร็จได้ องค์ประกอบสี่อย่างที่สร้างตามทฤษฎีของประสบการณ์ตรงความสำเร็จเล็กๆ ที่เคยทำได้มาก่อนจะเพิ่มความมั่นใจว่า ครั้งหน้าก็ทำได้อีก ประสบการณ์โดยอ้อมเห็นคนอื่นทำสำเร็จโดยเฉพาะคนที่คล้ายกับเราจะทำให้เรารู้สึกว่า เราก็ทำได้ แรงจูงใจจากคำพูดคำพูดให้กำลังใจจากคนที่เชื่อในตัวเราสามารถปลุกพลังมหาศาลขึ้นมาได้ ภาวะทางอารมณ์อารมณ์และร่างกายที่สมดุลจะช่วยให้เรามั่นใจมากขึ้น เช่นการพักผ่อนการหายใจลึก สาม จิตวิทยาการเลื่อนเป้าหมายในระยะยาว แนวคิดเศรษฐีส่วนใหญ่มีความสามารถในการอดเปรี้ยวไว้กินหวานพวกเขาไม่เน้นความพึงพอใจชั่วคราว แต่เลือกลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนระยะยาว เช่นการเรียนรู้ทรัพย์สินและธุรกิจ ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ แทนที่จะซื้อของแบรนด์เนมตอนมีเงินก้อนแรกพวกเขาเลือกเอาเงินไปลงทุน ทำงานหนักในช่วงต้นชีวิตเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในภายหลัง ฝึกวินัยในการเก็บออมลงทุนและไม่ตกเป็นทาสของแรงกระตุ้นชั่ววูบ จิตวิทยาการเลื่อนเป้าหมาย ในระยะยาวคือความสามารถในการยับยั้งความพึงพอใจระยะสั้น เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่าในระยะยาว พูดง่ายๆคืออดเปรี้ยวไว้กินหวาน ไม่หลงไหลกับความสุขทันทีแต่เลือกอดทนรอและวางแผนเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า ตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน สถานการณ์ทางเลือกทันทีเลื่อนความพอใจเงินเดือน เข้าใช้เงินซื้อของฟุ่มเฟือยทันทีนำเงินบางส่วนไปออมและลงทุน มีเวลาว่างงอดูซีรีส์ทั้งคืนใช้เวลาเรียนรู้ทักษะใหม่ อยากได้รถหรูผ่อนรถเกินกำลังอดใจเก็บเงินลงทุนให้ทรัพย์สินโต เหตุผลที่คนรวยมีความพึงพอใจ ในระยะยาวสูง เพราะพวกเขามองผลระยะยาวเสมอ การลงทุนไม่ใช่เรื่องของ วันนี้ได้กำไรเท่าไหร่แต่เป็นอีกห้าปีฉันจะอยู่ตรงไหน พวกเขามีวินัยทางการเงิน คนที่มั่งคั่งมักเลี่ยงการใช้เงินเกินตัวและเลือกปลูกเงินให้โตแทนการใช้เงินเพื่อโชว์ พวกเขารู้คุณค่าของเวลา ทำให้พวกเขาโฟกัสกับการสร้างสิ่งที่ยั่งยืนเช่นธุรกิจอสังหาการลงทุนระยะยาว ผลลัพธ์ เด็กที่สามารถรอได้มีแนวโน้มประสบความสำเร็จมากกว่าในอนาคตมีรายได้สูงกว่ามีสุขภาพจิตดีจบการศึกษาสูง ด้านการเงินออมและลงทุนต่อเนื่องส่งผลให้มีฐานะดีในระยะยาว ด้านอาชีพไม่รีบเปลี่ยนงานเพื่อเงินเดือนแต่เลือกเติบโตในสายที่ใช่ ด้านความสัมพันธ์ไม่รีบหาความสุขเฉียบพลันแต่สร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง ด้านสุขภาพไม่กินตามใจแต่เลือกกินเพื่อสุขภาพระยะยาว ตั้งเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจน เช่นภายในสามปีฉันจะมีเงินเก็บหนึ่งล้านบาท แล้วถามตัวเองทุกวันว่า สิ่งที่ฉันทำวันนี้ใกล้เป้าหมายไหม ฝึกควบคุมตัวเองกับเรื่องเล็กๆก่อน เช่นอดของหวานหนึ่งวัน งดดูมือถือก่อนนอนเก็บเงินวันละห้าสิบ บาท ใช้เทคนิคห่างสิ่งล่อใจ เช่นถ้ารู้ว่าตัวเองติดช้อปออนไลน์ ให้นำแอปออกจากหน้าจอหลัก สร้างรางวัลแบบช้าๆแต่ชัวร์ วางระบบรางวัลเช่น ถ้าอ่านหนังสือครบหนึ่งสัปดาห์จะให้รางวัลตัวเองหนึ่งอย่างเล็กๆ เปลี่ยนมุมมองจากเสียสละเป็นลงทุน มองว่าทุกการอดทนในวันนี้การลงทุนในตัวคุณเองไม่ใช่การเสียอะไรไป คำพูดทรงพลังจากคนที่เข้าใจหลักการนี้ คนธรรมดาหาความสุขระยะสั้นเศรษฐีซ่าสร้างความมั่งคั่งระยะยาว คนที่เปลี่ยนวิธีใช้เงินเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งระบบ ถ้าคุณยอมทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำในวันนี้ คุณจะมีสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มีในอนาคต